ช่วงนี้ Salmon Phone โดนดราม่าหนักมาก เครียดอะไม่รู้จะทำไง ออกไปช้อปปิ้งของแถมให้ลูกค้าแก้เครียดกันดีกว่า มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาเครียดๆเนี่ย ถ้าได้ช้อปปิ้งนะ จะลืมความเครียดไปเลย เพราะว่าเราจะกลับมาเครียดเรื่องเงินแทน แฮะบอกได้เลยนะ ถ้าวันนี้ไม่ล้มละลาย พวกเราไม่กลับ เรามันนักช็อปตัวแม่อยู่แล้ว เอาเลย โมชิโมชิ เริ่ม
วันนี้จะหมดกี่แสน
หมดเป็นแสนเพื่อลูกค้า
ที่นี่มีหลายชั้นมากๆเลยเป็นของถูกลิขสิทธิ์ด้วยที่เราแถมให้ลูกค้า
หลังจากนี้ให้ทุกคนจับตาดูดีๆนะคะ เพราะว่าเราจะหยิบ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 แล้วก็หยิบอย่างเดียว
ไม่ต้องเติมค่ะไม่ต้องเติมค่ะขอเลยมีอีกไหมคะจะเอาร้อยอันเอาร้อยบาท ซื้อเยอะมากจนต้องเรียกพี่พนักงานมาช่วยจัดเซ็ตนะทุกคนนี่คือตะกร้าที่เราจัดทั้งหมดเลยนี่ตรงนี้ข้างในด้วยอันนี้คือไปหยิบมาเองแล้วแต่ว่าหยิบไม่ไหวคือมันเยอะเกินที่เขาเห็นความน่าสงสารของเรานะคะก็เลยไปเรียกคนมา หนึ่งร้อยมีคุณหนึ่งร้อย มาลีหนึ่งร้อย มิกกี้เมาส์สีดาวหนึ่งร้อยกัน เป็นเราใจนะ
บอกแล้วว่าหยิบจริง หยิบเก่งมากแม่ ใครอยากให้หยิบอะไรมาเพิ่มอีก คอมเมนต์มาไว้ได้เลย เดี๋ยวรอบหน้าเจอหยิบมากกว่านี้แน่ แต่ไม่เอาดราม่าแล้วนะ